พรมแดงเนี่ยไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ใช้เวลาเดินกันเป็นชั่วโมงค่ะ เพราะว่างานใหญ่งานนี้เปิดตัวทีเดียวค่ะ 6 เรื่องไปเลย ภาพยนตร์ 4 เรื่อง ซีรีส์อีก 2 เรื่องนะคะ นี่แหละ local content ไทยค่ะ ที่จ่อคิว ลงสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่ตั้งแต่ปลายปีนี้ไปจนถึงกลางปีหน้าค่ะ ชมหน้าดาราแม่เหล็กค่ะ มีตั้งแต่หน้าเก่านะคะ เคยมีผลงาน Original Content มาก่อน อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มา 3 เลยคุณผู้ชม พร้อมกับภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ รวมถึงขาประจำวงการหนังออกแบบชุติมนต์ค่ะ สกาย บูรวี ก้าวจิรายุนะคะ ส่วนที่ยืนยันว่าไม่ได้มาผิดงานแน่ก็เนี่ยค่ะ ปานธนพรค่ะ ดูจากหนุ่มๆที่พี่ปานควงมาด้วยมีแจ๊สชวนชื่น แล้วก็สมจิตจงจอหอ เดาไม่ยากค่ะ นี่คือหนึ่งใน local content ของไทยที่มีหนังตลกค่ะ เข้าถึงคนดูในประเทศไม่ยาก และเป็นผลงานซีรีส์ครั้งแรกในชีวิตของนักร้องหญิงเสียงดีด้วยค่ะ
ไม่ใช่คนเรียบร้อยอยู่แล้ว ต้องถามเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชวนมาเล่น เพราะว่าไม่เคยเล่นหนังนี่เป็นเรื่องแรกนะคะ คือเล่นแต่ละครเวที อาศัยเนี่ยค่ะ คนอื่นช่วยด้วยค่ะ นักแสดงที่เล่นด้วยกัน แล้วก็ต้องถามเขาว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไรอย่างนี้เราก็พยายามก็ต้องเชื่อผู้กำกับนะเพราะเราไม่รู้อ่ะเราก็ทำตามที่เขาบอก
ลาคุณเต็มที่เลย
เราร่ำเรียนมาด้วยกันครับพี่โดมครับพี่โดมถามหน่อยจุดเริ่มต้นหนัง
กองทัพนักแสดงล้นจอค่ะพอมาดูรายชื่อผู้กำกับนะคะมีหลายคนเลยค่ะ
แบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยครับมันก็มี
ทั้งอุ๋ยนนทรีวิสิตศาสนาเที่ยง ภาคภูมิวงภูมินิธิวัฒราธร
เรื่องนี้มันเป็นหนัง ดราม่า thriller นะครับมันได้
สิทธิสิริมงคลสิรินะคะ
อุปสรรคขวากหนามในชีวิต
พฤกมารุจีค่ะพฤกเอมารุจีก็กวาดกันมา
ถ้าคนเหล่านั้นหายไปเราอาจจะมี
มัน
หมดค่ะ วงการหนังแมสหนังรางวัล
พิเศษจนกระทั่งพูดเป็นคำพูดออกมาไม่ได้เลยครับไม่รู้จะยังไง
ได้คนดูครอบคลุมทุกกลุ่มนะคะ โดยโปรเจกต์เปิดตัว Original Content หนัง
ได้แต่
4 ซีรีส์ 2 ตามมาติดๆค่ะ
เรามีความตั้งใจในตัวนักแสดงที่มีบทบาทมากมายที่มา
หลังจากที่มีคอนเทนต์ไทยเรื่องไทยเคฟค่ะถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวัง
ช่วยกัน
สร้างปรากฏการณ์ระดับ worldwide นะคะ ด้วยจำนวนยอดสตรีมทั่วโลกติด top 5 สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางค่ะว่าคอนเทนต์ไทยเนี่ยไปได้ค่ะ และเป็นที่ต้องการนะ
มัน
ส่วนหนึ่งเพราะว่าคอนเทนต์ไทยเรา
พิเศษจนกระทั่งพูดเป็นคำพูดออกมาไม่ได้เลยครับไม่รู้จะยังไง
มีจุดขายเรื่องความหลากหลายค่ะ
รู้สึกว่าความเป็นไทยมันความ unique ของเรามันออกมาจากทุกอย่างอยู่แล้วครับทัศนคติของคนทำ เรื่องราวที่มันแบบว่าเฉพาะตัวเฉพาะถิ่นของเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกอันเนี้ยเป็นจุดเด่น แล้วก็มันทำให้ที่ไทยที่มันดูแตกต่างออกจากคอนเทนต์ทั้งโลกเนี่ยครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดๆเลยว่าสมาชิก Netflix เนี่ยมีความ หิวกระหายในคอนเทนต์ที่หลากหลายรูปแบบมากครับเพราะฉะนั้นทันทีที่เรามีทีมไทยที่เรามาโฟกัสตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะหาคอนเทนต์มา ตอบความต้องการของทุกกลุ่มให้ได้นะครับซึ่งความสุขของคนดูเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเป้าหมายเดียวของ Netflix ไทย Netflix ไทยเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาคอนเทนต์ไทยทั้งส่วนของหน้ากล้องกับทั้งหลังกล้องด้วย
คอยติดตามกันให้ดีนะคะกับคอนเทนต์ไทยที่หลากหลายเรื่อง
ความหลากหลายที่เกิดขึ้นค่ะยังทำให้เห็นถึงการเติบโตของคอนเทนต์ที่เคยถูกมองว่าจำกัดเฉพาะกลุ่ม อย่างเช่น ภาพยนตร์ภาษาถิ่น ภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องอาหารรวมไปถึงหนังแนวพีเรียดค่ะ ที่ถูกจริตทั้งคนยุคเก่าและคนยุคใหม่ ที่อินกับเกร็ดเรื่องราวในอดีตนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของตัวเลขและการเสี่ยงโชค อันนี้ก็ถูกหยิบมาเหมือนกันค่ะ เป็นแกนหลักของหนึ่งใน local content แบบไทยๆด้วยค่ะ
วัยกลางคนที่ก้าวผ่านทุกชาติ